สวัสดีจ้า วันนี้ก็ ตัดหญ้าแล้วก็ตัดกิ่งโมกนะคะ ตัดเสร็จแม่รัฐก็ไปวิ่งออกกำลังกาย วิ่งก็วิ่งไม่เร็วนะคะ วิ่งช้าๆ แต่ขอให้ถึงเป้าหมาย เพราะว่าแม่รัฐกลัวตาย <laughs> กลัวโรคฮิต อากาศร้อนมากร่างกาย เป็นอะไรนะ อะไรฮิสโตนอะไรนะแม่รัฐก็เรียกไม่ถูกนั่นแหละ วิ่งไปช้าๆแล้วก็สังเกตตัวเอง วิ่งให้ถึงเป้าหมายก็พอวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ
เหนื่อย วิ่งได้10กิโลกว่าแล้ว วัดใจตัวเอง เนี่ยก็ค่อยๆวิ่งเอา รอบหมู่บ้าน7รอบก็10โลกว่าละ เพราะเอานาฬิกาวัด ได้แรงมากเลย สวนสุขภาพนะคะ เสียงพูดจะไม่ค่อยมีแล้วหน้าแดงมาก โอเคได้10กิโลกว่าถือโอเค ค่อยเป็นค่อยไปกะว่าจะวิ่งสัก10กิโลอ๋อกะว่าจะวิ่งสัก10รอบ10รอบมันก็ได้สัก12-13กิโลนั่นแหละ นี่7รอบก็10กิโลกว่าละ เดินให้ เส้นให้ขา ยืดให้ขาผ่อนคลายก่อน ไม่ได้ถือมือถือตอนวิ่ง จะได้ตั้งใจวิ่ง ตั้งใจจะเอา10 กิโล โอเคได้ โอ้ยดอกไม้สวยจัง วิ่งรอบหมู่บ้านวันนี้ ช่วงเย็นๆ ช่วง6 โมงอุ้ยดอกชบา ดอกชบาสีแดงสวย กับทองอุไร คลิปนี้ก็เอาสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ แม่รัตสายวิ่ง ชอบวิ่ง วิ่งมา นานแล้วแหละวิ่งมาตั้งแต่ อายุ จริงๆเริ่มวิ่ง ตอนอายุ30 ปี วิ่งมานานแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตใหม่ สวัสดีจ้า